การประกวดไม้ในงาน Cactus Thailand วันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานประกวด BCC Hall Central ladprao ประกวด Gymnocalycium ทั้งหมด เจ็ด ประเภท หนึ่ง Gymno ขนาด สามถึงหก เซนติเมตร Gymno ด่างนะครับ สอง Gymno ด่างขนาด หก เซนติเมตรขึ้นไป สาม Gymno เขียวเอกลักษณ์ไม่จำกัดขนาด สี่ Gymno Special Color หรือว่าไม้สีพิเศษ ห้า Gymno ด่าง LB Hybrid ขนาด สี่ เซนขึ้นไป หก Gymno ไม้รหัสไม่ว่าจะเป็น แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด Vos หนึ่งสองสี่หนึ่ง Vos ศูนย์หนึ่งสี่ A และอีกหลายประเภทนะครับ ไม้รหัสนะ เจ็ด Gymno ฟอร์มกอหรือว่า Cristata รางวัลทั้งหมดจะมีดังนี้ครับ Best in show หนึ่งรางวัล รางวัลชนะเลิศประเภทละ หนึ่ง รางวัล รวมทั้งหมด เจ็ด รางวัล รางวัลรองชนะเลิศประเภทละ สาม รางวัล รวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รางวัล รางวัลขวัญใจกรรมการประเภทละ ห้า รางวัล รวมทั้งหมด สามสิบห้า รางวัล อยากให้นำมาประกวดกันเยอะๆนะจ๊ะ แล้วเจอกัน